ขอประทานกราบทูล ทูล และเรียนท่านที่เคารพ มิตรสหายในเฟซทุกท่านครับ วันนี้ ขออภัยครับที่ได้นัดหมายกับทุกท่านที่ตั้งใจจะรอฟัง ในเรื่องเวลา เที่ยงครึ่ง ก็ล่าช้ามาประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าติดภารกิจสำคัญเร่งด่วน จึงต้องเริ่มดำเนินการในตอนนี้ เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ที่พวกเรา คงทราบกันแล้วว่า มีการวางระเบิด ที่สหรัฐอเมริกา <coughs> ที่นครนิวยอร์กแล้วก็มี pipe bomb ที่นิวเจอร์ซีย์ซึ่งก็ไม่ห่างจากนิวยอร์กซิตี้เท่าใดนัก ก็เป็นที่ คาดหวังกันอยู่แล้วแล้วก็ได้นำเรียน มิตรสหายทั้งหลายที่ติดตามเฟซนี้มาเป็นเวลานานแล้วว่า ภัยจากการก่อการร้ายนั้นมันเป็นภัยใกล้ตัวมาก มากกว่าที่คนไทยจะคาดคิด ถึงแม้เราจะเผชิญกับการก่อการร้ายมาตลอดเวลาหลายสิบปีก็ตาม แต่เราก็ยังไม่ตระหนักเท่าที่ควร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ โดยเฉพาะยิ่งภัยจากการระเบิด เมื่อปีก่อนนี้เราเจอกันเต็มๆที่แยกราชประสงค์ แล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ และปีต่อๆไปนั้นก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งภัยจากในประเทศและภัยจากนอกประเทศ ภัยจากในประเทศก็คือ ไอ้ผู้ร้ายที่หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศนั้น มันก็ยังมีทั้งขีดความสามารถ และมีความอาฆาตมาตร้ายต่อประเทศของเรา ได้จำเป็นจะต้องก่อกวน เพื่อให้สมุนของพวกมันนั้น อาจจะหลุดพ้นคดีในโอกาสต่อไป ส่วนภัยจากต่างประเทศนั้น ก็ได้แก่กลุ่มก่อการร้ายต่างๆซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่มากมายในประเทศไทย จากการจัดอันดับในการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขององค์การที่เรียกว่า เอ็น จี โอ หรือองค์การที่ไม่หวัง ผลกำไรได้ทำการศึกษาถึงสภาพหรือสถานการณ์การก่อการร้ายในประเทศต่างๆทั่วโลกจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประเทศ เขาจัดลำดับประเทศไทยเป็นอันดับที่สิบ ที่มีความรุนแรงมากที่สุด โดยเฉพาะยิ่งในเขตสองพื้นที่ด้วยกัน พื้นที่แรกก็คือกรุงเทพมหานคร ส่วนพื้นที่ที่สองก็คือบริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนไทยเราสัมผัสกันอยู่แล้ว แต่เราก็ยังไม่ตระหนักครับ เพราะว่ามันยังไกลตัว ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้น ปีละหลายๆครั้งก็ตาม กรณีการวางระเบิดที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนั้น ผมไม่สามารถจะทราบได้หรอกครับว่าใครเป็นเป็นผู้ร้าย ใครเป็นผู้รับผิดชอบ ใครเป็นผู้กระทำ เพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น ฝุ่นยังไม่หายฟุ้ง ก็มีไม่อาจที่จะไปบังอาจไปคาดการณ์ต่างๆได้ แต่ประโยชน์ที่เราจะได้จากเหตุการณ์นี้ ก็คือการศึกษากรณีศึกษา ดังที่ได้นำคลิปข่าวจาก สำนักข่าว บี บี ซี ได้นำเสนอในเช้านี้แล้วก่อนที่จะจัดรายการในครั้งนี้นะครับ ให้ท่านที่สนใจนั้นลองเข้าไปดูก่อนว่า สถานการณ์ตั้งแต่การเกิดระเบิดขึ้นจริงๆนั้นจากภาพวงจรปิดที่เขานำมาเสนอนั้นน่ะท่านจะเห็นปฏิกิริยาของชาวนิวยอร์กเป็นลักษณะอย่างไร เมื่อเราเห็นปฏิกิริยาอย่างนั้นแล้วเมื่อเทียบกับทฤษฎีแล้วเนี่ยมันควรจะเป็น อย่างนั้นหรือไม่ อะไรถูกอะไรผิด โดยเฉพาะยิ่งภัยจากการวางระเบิดนั้นน่ะ มีอยู่เป็นจำนวนถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในภัยที่เกี่ยวกับต้องการที่จะฆ่าฟันผู้คนมากมายที่เหลือนั้นก็เป็นภัยจากการใช้อาวุธปืนเล็ก โดยเฉพาะยิ่งใช้ปืนอัตโนมัติกราดยิงผู้คนต่างๆซึ่งก็ยังมีปริมาณหรือมีจำนวนน้อยกว่าการใช้อาวุธระเบิดในโลกนี้ดังนั้นภัยจากการระเบิดนั้นเรียกได้ว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวที่สุดและร้ายแรงที่สุด ได้เคยนำเสนอท่านผู้สนใจไปแล้วว่าวิธีการสังเกตพิรุธนั้น เป็นอย่างไร เราก็มีสูตรสำเร็จง่ายๆไม่เคยพบเห็นไม่เป็นของใคร ไม่ใช่ที่อยู่ดูไม่เรียบร้อย กรณีการเห็นภาชนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษหีบกระเป๋าเดินทางหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ ที่ตั้งอยู่โดยที่เราไม่เคยพบมาก่อนเลยสอบถามแล้วไม่เป็นของใคร แล้วก็มันไม่ควรจะวางไว้ที่นี่ ดูแล้วก็เป็นการวางอย่างลวกๆไม่เรียบร้อยหรือว่าซ่อนพรางผิดปกตินั่นก็เป็นสิ่งที่ ส่อพิรุธให้เราจะต้องเพ่งเล็งวัตถุอันนั้น